ครับหลายท่านนะครับที่เคยมาเที่ยวภูลมโลนะครับซากุระเมืองไทยที่ภูลมโลก็มีคำถามนะครับนะ ทำไมนะทำไมไม่ให้รถขึ้นเองนะครับอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับประเทศไทยของเราแท้ๆเราคนไทยแท้ๆอะไรต่างๆบางท่านก็พูดแบบนี้เลยนะครับ นะอันนี้กระผมหนุ่มเสือก็จะนำเรียนให้รับทราบนะครับ ว่าพื้นที่ภูลมโลนะครับ ในช่วงปี 54-55 นะครับในช่วงนั้นที่ซากุระเริ่มสวยนะครับเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นนะครับ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวภูเขาสีชมพูเนี่ยนะครับนะก็จะ มีรถชุมชนนะครับบ้านร่องกล้านะครับแล้วก็ที่ทำการอุทยานของเราแล้วก็จะมีที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายนะครับ นะขับนำเที่ยวนะครับให้นักท่องเที่ยวเหมาขึ้นมานะครับถ้าไม่มีความพร้อมที่จะขับรถขึ้นเองนะครับ หรือท่านใดนะครับเป็นรถกระบะนะครับสามารถขับขึ้นเองได้นะครับก็ ทางอุทยานก็ให้ขับขึ้นเองนะครับไม่ปิดกั้นนะครับ ในช่วงแรกในช่วงนั้นมานะครับ 4-5 ปีนะครับ แต่ปรากฏว่า 4-5 ปีนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นเองได้ตามอิสระเนี่ยนะครับก็ทำให้รถติดนะครับรถนักท่องเที่ยวเองนะครับรถติด เข้าไม่ถึงสวน หลงทางเกิดอุบัติเหตุ เฉี่ยวเบียดกันอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็เกิดปัญหาลักษณะเนี้ย 4-5 ปี ทางอุทยานกับชุมชนก็เลยมา คิด ปรึกษากันนะครับทำการปิด ไม่ให้รถนักท่องเที่ยวขึ้นเองนะครับจะต้องเหมารถชุมชนเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จึง ในช่วงเปิดท่องเที่ยวภูลมโลนะครับก็ในช่วงซากุระบานนะครับทางอุทยานก็จะมีประกาศนะครับตามกฎหมายนะครับมาตราที่ 16 นะครับวรรคใดวรรคหนึ่งนะครับห้ามนำยานพาหนะขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรต่างๆนะครับให้ใช้รถชุมชนหมุนเวียนเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จึงเกิดความเรียบร้อยนะครับโดยให้ชุมชน ขับรถนำนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมแล้วก็ให้คนขับรถ เป็นผู้ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับนำเข้าสวนดูแลทั้งความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับของนักท่องเที่ยว แล้วก็มีการจัดวันเวกันบนยอดภูนะครับไม่ให้มีการสวนเลนนะครับไม่ให้ใช้ความไวอะไรต่างๆนะครับนะก็สามารถเอารถชุมชนหรือชุมชนเนี่ยเข้ามาอบรมนะครับ ทุกคนผ่านการอบรมนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียน นะครับ รถนำเที่ยวภูลมโลนะครับก็เกิดความเรียบร้อยดีนะครับหลังจากที่ได้ดำเนินการจัดรถชุมชนนำเที่ยวนะครับโดยไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะก็ขอฝากนะครับ ทำความเข้าใจกับ หลายๆท่านนะครับ ปัญหาเกิด ก็จึงได้มาแก้กันในลักษณะนี้นะครับนะอันนี้ก็กระผมหนุ่มเสือนะครับก็เห็นดีด้วยครับหนุ่มเสือก็ขับด้วยนะขับรถนะครับ นะตอนนี้ เกษียณแล้วด้วยนะครับเกษียณแล้วก็ขับ ตามสะดวกเลยตามอำเภอใจเลยนะครับนะไม่ได้ติดงานแล้วนะครับทางอุทยานนะครับก็ดำเนินการจ้างต่อนะครับจ้างต่อให้กระผมเสือภูลมโลเนี่ยนะครับทำหน้าที่ไปนะครับเป็นวิทยากรให้กับทางอุทยานนะครับแต่ทีนี้ก็ อย่างว่าละครับนะคนอิจฉาเยอะนะครับนะคนอิจฉามีนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ นะต่อว่าต่างๆนานา เกษียณแล้วทำไมไม่ไปไหนนะมารับจ้างต่อทำไมนะครับนะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงถ้าเขาว่ามาแบบนี้นะครับเพราะว่าเงินที่จ้างก็ไม่ใช่เงินของเขานะครับอุทยานก็ไม่ใช่ส่วนตัวเขานะครับ นะผมก็ภูมิใจนะครับนะกับทางผู้บริหารทางหัวหน้าอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ที่ ได้กล่าวกับผมว่าพี่ อย่าวางมือเลยทำงานต่อให้ผมเถอะ นะผมไม่ได้เอาเงินพวกเขามาจ้าง นะครับหัวหน้าอุทยานท่านบอกอย่างนี้นะครับ นะเพราะว่าพี่เป็นคนใกล้ชิดกับประวัติศาสตร์ที่นี่ นะครับก็ขอขอบคุณครับท่านหัวหน้าอุทยานนะครับ กระผมจึงไม่สามารถที่จะรับนะครับเพราะว่า มันไม่ชอบในคำพูดและเบื่อในคำพูดนะครับของพวกเขาเองนะครับที่เกิดการอิจฉาผมนะครับผมก็เลยบอกว่าผมไม่ขอรับครับถ้าหากว่าท่านหัวหน้าจะให้ผมให้พี่เสือ มาดูแลเป็นวิทยากรให้ก็เรียกได้ไม่ไปไหนครับ ยังอยู่ที่ภูหินร่องกล้าแล้วก็ภูลมโลนะครับนะก็เรียนให้กับท่านหัวหน้าอุทยานท่านผู้บริหารได้รับทราบกันแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าอุทยานท่านยังพูดต่อเลยว่าไอ้พวกปากหอยปากปูพวกปัญญาอ่อนนะครับนะ ไม่น่ามาทำลายองค์กรเขาอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับนะ ก็ ฝากกันไว้เพียงนี้ครับนะหนุ่มเสือไม่ได้ไปไหนครับ ถ้าอยากเจอหนุ่มเสือนะครับแต่ก็อยู่แถวแถวภูลมโลนี่แหละครับ เอาไว้ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะนำเรื่องต่างๆนะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับช่วงนี้ก็เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ